สวัสดีครับอยู่กับสละบนโดซุปเปอร์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ มาจะมาขุดล้อมนะครับ หรือว่าขุดย้ายนะครับ ก็ มันอยู่มาอยู่จุดที่ทางสละสุมาลีล้มใส่นะครับ แล้วก็ ทางใบเกิดความเสียหายเยอะนะครับ ไม่โตนะครับ ต้นอื่นๆเขาให้ผลผลิตกันหมดแล้วนะครับแล้วก็ให้แขนงไปอย่างเยอะนะครับ ต้นนี้ก็ให้แขนงตัดไปบ้างแล้ว แต่ว่าด้วยความที่เขาไม่ สมบูรณ์เยอะเท่าไหร่นะครับ เลยทำให้ ต้นก็โตช้านะครับ ผมก็เลยต้องมาย้ายนะครับ ย้ายไปปลูกสวนใหม่นะครับ หรือว่าพื้นที่ใหม่นั่นเองก็จะใช้ต้นนี้ ในการตั้งต้นอ ของเขานั่นเองนะครับ ก็ที่เห็นอยู่เขาจะมีแขนงอยู่ประมาณห้าต้นนะครับ รอบๆต้นเขาก็ประมาณห้าต้น ก็เดี๋ยวถ้าย้ายเสร็จนี่คือ จะทำแขนงทันทีเลยนะครับ ในพื้นที่ใหม่นะครับ ไป เรียกว่าตั้งต้นไปเลยทั้งลงปลูกทั้งทำแขนงให้ดูนะครับ ก็เนี่ยแขนงเขายังเกิดรอบๆต้นอยู่นะครับ ก็อาจจะย้ายไปบ้านใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ ในส่วนของการ ขุดล้อมนั่นเองนะครับ แบบการย้ายสละต้นโตนั่นเองนะครับ ครับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็จะมีเสียมนะครับ แล้วก็มีกรรไกรตัดกิ่ง แล้วก็เชือกฟางนะครับ ในการผูกนะครับ แล้วก็มีกระสอบนะครับ กระสอบก็เดี๋ยวลืมเอา เดี๋ยวกลับไปเอาอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อมาก่อตุ่มนะครับ ตุ่มดินที่เรา ตัดแต่งนะครับ ก็ส่วนเชือกฟางก็ไว้มัดนะครับ แล้วก็ไว้รวบยอดนั่นเอง เพื่อให้ต่อการจัดการนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับก็เตรียมการขุดนะครับ ก่อนที่จะขุดนะครับ ต้อง เรียกว่า เนี่ยครับเชือกฟางนะครับ ผูกยอด ให้เสร็จเรียบร้อยซะก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ผูกรวบยอดให้เขา นิดนึงนะครับ นะครับใช้เชือกฟางพวกนี้ ครับก็มาดูการรวบยอดนะครับ มัดรวบยอดด้วยเชือกฟางนะครับ เนี่ย เรามัดอ่าเรียกว่า มัดไว้ รวบไว้ให้ทำงานได้สะดวกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมากำหนดนะครับกำหนดวง วงล้อมในการอ่าเรียกว่า อ่า ขุดดินนะครับ ต้องเอาขนาดที่มันเหมาะสมนะครับ กับอ่าต้นนะครับ ก็จะทำให้ต้นเขาไม่หยอดนั่นเองนะครับไปปลูกก็แป๊บเดียวเขาก็เจริญต่อได้นะครับ นี่ครับรวบเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการขุดกันนะครับ ครับก็เริ่มขุดนะครับ กำหนดรอบก่อนนะครับ รอบต้นให้เขาก่อน ครับก็ใช้เวลาขุดไปประมาณ สี่ห้า นาทีนะครับเนี่ย เดี๋ยวก็ นี่ อ่านี่ครับ ขุดล้อมเสร็จนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เราจะขุดให้เรียวลงไปนะครับ ด้านบนจะโตแล้วก็ด้านล่างค่อยๆเรียวลงไป เรื่อยๆนะครับ ครับก็หลังจากที่ขุดเรียบร้อยนะครับก็ อ่าใช้กระสอบนะครับในการ เรียกว่า ป้องกันนะครับป้องกันดินแตกนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมาห่อกระสอบกันนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี อุปกรณ์นะครับเชือกฟางกระสอบ กรรไกร ก็ครับก็เนี่ยฮะ เราได้ทำการเอาอ่าห่อเอากระสอบห่อนะครับห่อ อ่า การแตกนะครับเดี๋ยวเราก็จะผลักให้ล้มนะครับแล้วก็นำไปปลูกอ่าในที่ใหม่นะครับเนี่ย ก็ห่อมัดแน่นๆหน่อยนะครับแน่นๆหน่อยแข็งแรงหน่อยครับก็เดี๋ยว เราจะนำไปปลูกกันนะครับ ครับก็ได้ทำการ อ่า ใช้กระสอบฟางเสร็จก็ ผลักให้ล้มนะครับแล้วก็ยก ใส่ รถเข็นนะครับ ก็เมื่อกี้ผมลืมนะ ในขั้นตอนการ ผลักให้ล้มแล้วก็ยกใส่รถเข็นก็ลืมลืมถ่ายไว้นะครับก็เป็นการ ห่อกระสอบเสร็จแล้วก็ผลักให้ล้มปกติแล้วครับแล้วก็ยก เนี่ยใส่รถเข็นแล้วก็ นำออกมาจากสวนนะครับก็เดี๋ยวนำไปปลูกกัน นะครับ ก็ให้ดู ประมาณนี้นะครับ นะต้นเขา ครับก็ลงปลูกเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสละที่ได้ทำการขุดล้อมมานะครับก็ อีกสองอาทิตย์นะครับก็จะทำการเข้าตอนแขนงด้วยกันสามแขนงนะครับนี่ครับแขนงที่เห็นอยู่นะครับแล้วก็ฝั่งโน้นอีกหนึ่งแขนงนะครับยอดนั่นๆอยู่ก็ อีกฝั่งอ่าหนึ่งนะครับ นะเห็นยอดอยู่ก็จะทำการอ่าตอน ด้วยกันอ่า สามแขนงนะครับทั้งหมดมีหกแขนงนะครับแขนงเล็กอีกสามนะครับก็ไว้ตอนทีหลังนะครับก็วันนี้ให้ดูการขุดอ่า ล้อมนะครับแล้วก็ย้าย เพื่อมาปลูกสถานที่ใหม่นะครับก็ท่านใดชอบก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ เป็นแฟนเพจของ YouTube ก็อย่าลืมเข้าไป ติดตามใน เพจนะครับ Facebook สวนสละไทย อินโดพัทลุงนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ